ทุกคนครับคือผมกำลังจะนอนแล้วเมื่อกี้ผมได้รับสายมาจาก เพื่อนๆผมว่าช่องผมโดนแฮ็ก โคตรแซด ตอนนี้ผมกำลังพยายามหาทางที่จะ กู้คืนช่องทุกคน
ไล่ลบคลิปด้วยพี่
ประเด็นคือมันไล่ลบคลิปเว้ย แซดมากเลยวะไม่รู้จะทำไงทุกคนเดี๋ยวผมจะ เปลี่ยนรหัสกลับก่อนนะ ผมจะพยายามเปลี่ยนรหัสก่อนแล้วเข้า YouTube นะ หวังว่าคนที่แฮ็กผมคงเป็นต่างประเทศคงเดา คงไม่รู้ว่าผมกำลังไลฟ์สดอยู่ ต้องเข้าไงวะ ดูไปด้วยกันเลยนะว่าผมจะแก้คืนได้ยังไงนะทุกคน ตอนนี้ผมโดนแฮ็ก YouTube ไปนะผมพยายามติดต่อ Google นะติดต่อ YouTube แต่เขานอนแล้วแต่ไม่เป็นไร ผมจะเปลี่ยนรหัสเริ่มต้นผมจะเปลี่ยนรหัสก่อน ความปลอดภัยส่วนบุคคล เมลผม
ทั้งที่มันลิงก์กับมือถือเราหรือวะ
มัน ใช่มันลิงก์กับมือถือเว้ยแต่ประเด็นคือมันแฮ็กได้ไงนี่แหละ เมลผมอ่ะลิงก์กับมือถือนะเป็น two way factor authentication อ่ะ แต่มัน ทุกคนรอลุ้นกับผมว่าผมจะได้คืนหรือเปล่า ทุกคนพยายามโทรหาที่ผมตื่นมาเพราะว่าคนโทรมาหาผมนะ น่ะ
เนี่ย
คนพิมพ์มาบอกว่าพี่ด้วยโดนแฮ็ก
น้องๆแฟนคลับหรือว่าเออ
แฟนคลับ ทักมาหาผมว่าช่องผมโดนแฮ็กใช่ผมรู้ละตอนนี้ เชี่ยจะนอนแล้วต้องมาเจออะไรอย่างเงี้ย เนี่ยมันเปลี่ยนชื่อเป็น binance.bnb อ่ะ Binance BNB อ่ะ
Binance BNB คืออะไร
Binance ก็คือเหรียญ Binance ไงความปลอดภัย
อืม
ผมพยายามเปลี่ยนเบอร์ว่ะผมพยายามเปลี่ยน ความ อืม อิลูรี่อ่ะไม่เกี่ยวอ่ะ ความปลอดภัย เปลี่ยนรหัส เฮ้ย ทำไมการตั้งค่าแบบมือถืออ่ะมันเปลี่ยนไปวะ
หรือเราไม่ควรใส่อะไรพวกนี้วะ
เฮ้ยตั้งค่า เดี๋ยว ตั้งค่ามือถือ เดี๋ยวต้องแก้ที่มือถือก่อนแป๊บนึง เนี่ยพี่ยังล็อกอินมือไอ้รหัสได้รหัสเดิมได้วะ
อืม
พี่ไม่ควรบอกมิจฉาชีพ
ใช่ แต่มันสิ่งที่มันขึ้นคือเราไม่พบโทรศัพท์
นี่มือถือพี่อยู่เนี่ย มันปิดการที่แบบ verify ด้วยมือถือและ verify ด้วยอีเมลเว้ยมันปิดเราไว้เว้ย
อืม
โอ้ยกดช้าจังวะ ผมพยายาม verify ด้วย เมื่อกี้มันปิดการ verify ด้วยมือถือและอีเมลเว้ย มันเข้ามาปิดไว้อะ ผมต้องไปเปิดแล้วก็ โอ้โหอะไรวะ เนี่ยมันปิดอยู่อะ เนี่ย verify แบบ two way มันมาปิดได้ยังไงวะ
อืม
อ๋อเปิด two way เปิด two way เปิด two way แล้วไงอ่ะ โอเค
เออน่าจะ
ข้อความก็ได้ อ่ะโอเคมันต้องส่งข้อความมาหาผู้ผม เอ้าอย่าพึ่ง เอามาว่ะ โอเคผมเปิด two factor authentication ได้ละก็คือ ถ้า you จะใช้ you ต้องได้ผ่านการจะทำอะไรที่มันเป็นแบบสิทธิพิเศษ
อืม
you ต้อง
ผ่านการยืนยันจากเบอร์โทรศัพท์
ได้รับการยอม เบอร์มือถือ โอเคได้ละหนึ่ง factor ทุกคน โอเค ต่อไป อ่ะ ผมไม่อยากเปิดหน้าจอให้ทุกคนดูเดี๋ยวเผื่อมิจฉาชีพกำลังดูจออยู่
เปลี่ยนชื่อก่อนเลยอันดับแรก
ต่อไป ไอ้เชี่ยมันเปลี่ยนชื่อเป็น BNB ไอ้
ไอ้เหี้ยแล้วลบรูปกูด้วย
ขอโทษผมไม่ค่อยพูดไม่เพราะนะทุกคนแต่แบบ
เดี๋ยวผมพูดไม่เพราะให้เดี๋ยวผมพูดไม่เพราะ
เดี๋ยวยีนจะเป็นคนพูดไม่เพราะ
โอเค
เดี๋ยวผมจะเป็นคนพูดเพราะให้
ไอ้ ไอ้ไอ้
โอเค ยืนยันแบบ two factor ผ่านแล้ว
อ่ะเราได้ละ
ต่อไปรหัสผ่านสำหรับแอป โอ้ย ไอ้ แบงค์เอาสายชาร์จมือถือไปไหนแล้ว
ผมต้องโกรธนะทุกคนผมขออนุญาตเลยจริงๆเพราะแม่งคืองานผมเว้ย
เออเยี่ยมัน
มันคือความรู้ความสามารถของผม
เอา แอป คืออะไรอ่ะ อีเมลก็ได้
แต่มันไอ้นี่อีเมลพี่อยู่เปล่า ถ้ามันจะ
เราต้องติดรอเลยอ่ะ YouTube เหรอ YouTube iPhone เหรอไม่ใช่
หนักอะแอปที่ใช้
ตอนนี้ผมกำลังจะ
อันนี้พี่งงวะ
ลองดูข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้
เออ
ตอนนี้กำลังโดนแฮ็กอยู่นะทุกคน ผมจะสู้กับแฮกเกอร์ไอ้คนนี้ให้ได้
อืม
แบงค์ถ่ายกล้องไว้ดิไอ้เหี้ย ชาร์จสาย โอ้ผมพูดไม่เพราะ
เดี๋ยวไอ้เหี้ยเอ้ยมาจำที่ผมพูดแทน
ผมพูดไม่เพราะผมพูดไม่เพราะ
เออ มาจำที่ผมพูดแทนนะไอ้เหี้ยเอ้ย
ขอบคุณครับพี่มานิตสำหรับนั้น
อืม
มาดูครับ
พี่มานิด
พี่มานิตขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับพี่ เราพี่ช่วยให้กำลังใจพวกเรานะครับ
ทัก YouTube Support แล้วแต่น่าจะหลับอยู่ทุกคน
มันตี 3ไง
ไอ้นี่คือแบบนอนแล้วนะแล้วก็ตื่นขึ้นมาด้วยความง่วงเหงาหานอนนะ ชาร์จเลยแบงค์ อะไร
iPad
ยูจะเอาสายชาร์จให้แฟนมาทำไม โอ้โห
อืม
สายชาร์จมือถืออยู่ในห้องนอนพี่แบงค์ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่คนให้กำลังใจ ลงชื่อข้อใช้ โห ทำไมวะ ทำไมต้องมาแฮกห้องเราด้วยวะ ไอ้นี่ไม่น่ากดเลยวะ
อืม
พี่ มันปิดแล้วอะ two way อะ รหัสผ่านสำหรับแอป
อืม
ไม่เอา
ไม่เอาอะ
มัน fast ต้องเอา fast charge ในห้องพี่แบงค์ ข้างเตียงพี่อะ